ขาดทุนให้ หนึ่งพัน บาทนะครับ คันนี้ turn มา สองแสน ขายแสนเก้าเก้าพอ Vigo สามจุดศูนย์ ปีศูนย์แปดนะครับ รถเดิมๆเลยครับ ลูกค้า turn มา ขายแบบ ไม่ต้องกำไรครับคันนี้ พร้อมแล้วจัดได้เลยนะครับแสนเก้าเก้าไม่ต้องคิดมากครับ แต่ถ้าจะไฟแนนซ์ขอค่าจะไฟแนนซ์นิดหน่อยนะครับผม เป็น สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ได้เครื่อง สามพัน ตัวท็อปสุด ราคาแสนเก้าเก้าไม่ต้องหาที่ไหนแล้วครับ รถสวยซอกเดิม เครื่องแน่นๆ นิ่งๆ ภายในดีมากนะครับ เป็นสีเบจ นี่ครับผม รถสวยครับ ไม่ขี้เหร่เลขไมล์ประมาณ สองแสนแปด นะครับ พร้อมแล้วจัดได้เลยครับแสนเก้าเก้าได้ปีศูนย์แปดได้เครื่อง สามพัน ขาดทุน หนึ่งพัน บาทขายไปเลย ขอบคุณครับ